จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ ตอนนี้จันทิมาก็อยู่ที่หาดบางเบิดนะคะอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะคะ ก็พอดี Mr Hotsia เขาก็ลงมาเดินดู มีคนมาลากอวนหน้ารีสอร์ทเราพอดีค่ะ
ปลากระเบนครับ
แกก็ลงมาดูนะคะว่า
ปลากระเบน
ได้อะไรบ้าง
โอ้โหได้ปลากระเบนนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ดู
อุ้ย จริงด้วย
โอ้ยไอเบ
ปลากระเบน
นยักษ์ แต่มันยังตัวเล็กอยู่
<laughs> ยังไม่ตายเลย เพิ่งจะติด
นี่ปลาอีกนี่
โอ้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นปลากระเบนค่ะ ปลากระเบนเห็นไหมคะ ยังไม่ตายเลย นี่ โอ้ปลาทราย ปลาทรายเยอะค่ะ
อ๋องั้นนี่คือปลาทรายเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ เขาเรียกปลาทรายและอีกอย่าง
หลบเข้าหน่อยหลบเข้าหน่อยท่าน
เขาเรียกปลาจวด ปลาจวดปลาทรายโอ้โห ตรงนี้มีแต่อุ้ยได้กระเบนอีกตัวหนึ่ง
กระเบนอีกแล้วเหรอ
นู่นได้กระเบนอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยกระเบนวะเฮ้ย
อุ้ยทำไม
ใช่กระเบนหรือเต่า
ใช่ใช่กระเบนค่ะ
หลบมาหลบมาถอยมาถอยมาถอยมา
ปูหินเยอะ
เฮ้ยกั้งไม่ใช่เหรอ ปู
ปูหินค่ะปูหิน
ปลาทราย ปู ปูปู โอ้สุดยอดสุดยอด ปูปู โอ้สังเกต
โอ้ตัวใหญ่ตัวนู้นตัวอะไรเอ่ยโอ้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 
ตัวใหญ่กระบอก
นั่น กระบอก
ก็เรียบร้อยครับ
โอ้โหได้เยอะ
ตาย ดูปลากระเบนดีกว่า
ปลากระบอกก็ตัวใหญ่อยู่นะตัวนั้นติดแน่ออกได้ไหมนั่นออกได้ไหมไม่ออกเอ๊ะ
อะไรปลาหนีลงมาแล้ว ดูปลากระเบน
ปูเยอะอ่ะ
นี่นี่สองตัวนะนี่ ปลากระเบน นี่ครับแต่ดูใกล้ๆ ผมเกิดมาไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยครับปลากระเบน นี่โหสุดยอด
ระวังนะคะตรงนี้มันทิ่มนะเนี่ย เจ็บด้วยปวดด้วยค่ะ
เปิดตายได้เลยนะ
ตรงหางอะค่ะ
แบบนี้นะที่อะไรที่มันเป็นเนี่ย ออสเตรเลีย
โอ้ได้เยอะอยู่นะปลาทราย นี่กระเบน
สุดยอดเลยครับ
นี่
วิถีชีวิตอย่างนี้หาดูได้ที่บางเบิดนะครับ เนี่ยหางมันแหลมๆเนี่ยที่
โอ้มันมีพิษตั้งสองอันเนาะ
ที่สตีฟอะที่เขาโดนแทงตายครับ
มีแหลม อ
จริงเหรอื
ม
ก็มันเขาตกปลาเลยแล้วก็มันเอาหางแทงหัวใจตายเลย
ว้ายอ๋อนั่นตรงตัวใหญ่มาก
ก็คงจบคลิปแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
นี่แล้วก็นี่คือภาพนำเลยพี่โจ เวลาทำต้องถ่ายภาพนำเลย
อืม
แต่ ดูหางตายแบบสตีฟนี่
พี่ก็เอาไปซูมเป็นตัวใหญ่มันปลาฉลาด
ไม่ต้องซูมเลยเรามีคลิปอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
เอาภาพนี้ลงได้เลย
ยังไม่ตายด้วยซ้ำ
แต่อย่าให้เห็นคนมันจะเห็นขนาดไง
นี่น่าจะเอาใส่ไว้ในน้ำนะ แล้วก็ไปใส่ออกซิเจนนะ เลี้ยงไว้ได้นะไม่ตาย
เลี้ยง นี่ก็เรียกกระเบนตุ๊กตาพี่
ปลาตุ๊กกา เป็นคนอยู่แล้วค่ะ ใครที่ต้องการมาดู ชาวทะเลเขา หาปลากันแบบนี้นะคะ มาได้ที่หาดบางเวิร์ดอะค่ะ อยู่หน้าจันทิมารีสอร์ทนะคะ ถ้าท่านมาเที่ยวที่จันทิมารีสอร์ทท่านก็จะได้เห็นค่ะ ท่านจะสังเกตดูนะคะ เห็น ชาวประมงเขาจะอวนมาลง พออวนมาลงสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็จะลากขึ้นช่วยกันลากขึ้น แล้วก็จะมาเก็บปลา บนฝั่งนะคะ อันนี้คือเป็นการหาปลา ชายฝั่งทะเลน้ำตื้นค่ะไม่ ห้ามนะคะ ไม่ห้ามไม่ผิดกฎหมายค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ถ่ายรูปผมรูปนึง
จันทิมา Travel Channel ค่ะ
ปลากระเบน ปลากระเบน เอารูปนี้แหละ ถ่ายตรงนั้นมา